เดียวที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าช่วยทันที เรื่องราวเบื้องหลังที่ชวนขนลุกนี้จะเปลี่ยนมุมมองคุณเกี่ยวกับความปลอดภัยไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก เจ้าหน้าที่รับสายด้วยความงุนงง เสียงเด็กผู้หญิงสั่นเครืออยู่ปลายสาย หนูอยู่ในห้องน้ำค่ะ คุณพ่อขังหนูไว้หลายวันแล้ว หนูหิวมากหนูหนาวหนูกลัว เสียงของเธอเบาราวกระซิบ น้ำในห้องน้ำเย็นจัด กลิ่นชื้นเหม็นของเชื้อราลอยคลุ้งไปทั่ว แสงจากหลอดไฟสลัว ผนังลอกเป็นแผ่น พื้นเต็มไปด้วยคราบสนิมจากก๊อกน้ำ ข้างๆอ่างล้างหน้า มีจานข้าวเก่าๆที่มีข้าวแข็งเกรอะกรังติดอยู่ แมลงวันบินวนเป็นวงซ้ำๆ เด็กหญิงนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง เสื้อผ้าสกปรกปะปนกับคราบน้ำ ผมยาวพันกันเป็นก้อนเล็กๆ เธอมองไปที่ประตู กลอนเหล็กจากด้านนอกแน่นหนา เสียงจากอีกฝั่งเงียบสงัด ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงเปิดประตู มีแค่เสียงของเธอกับความเงียบ หนูไม่แน่ใจว่าวันนี้วันอะไร หนูแค่อยากออกไปข้างนอก ได้ยินเสียงนกบ้างก็ยังดี เธอเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟัง ด้วยเสียงที่ช้าและกลัว ลมหายใจของเธอขาดเป็นช่วงๆ หนูแค่โทรมา เพราะมีโทรศัพท์เก่าในลิ้นชัก มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่ยังโทรได้ หนูไม่รู้ว่าหนูทำผิดอะไร แสงไฟกระพริบอีกครั้ง น้ำจากท่อหยดลงพื้นดังแฉะ เธอกลั้นน้ำตาไม่ให้มันไหลอีก เสียงจากเจ้าหน้าที่ปลอบเธอเบาๆ เราจะไปหานะหนูอยู่ตรงไหนลูก เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ บ้านสีฟ้าซอยท้ายหมู่บ้าน ตรงที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ประตูน่าจะล็อกจากด้านใน พวกเขารีบติดต่อตำรวจในพื้นที่ ระบุพิกัดจากสัญญาณโทรศัพท์ ภารกิจช่วยเหลือเริ่มต้นในทันที รถตำรวจแล่นฝ่าความมืด ไฟไซเรนสาดสีฟ้าสลับแดงไปทั่วซอย บ้านที่ปลายทางเงียบสงัดเหมือนไม่มีคนอยู่ ประตูหน้าปิดแน่น กระจกหน้าต่างเต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีเสียงตอบรับเมื่อเคาะประตู เจ้าหน้าที่เริ่มงัดประตูด้วยความระมัดระวัง เสียงเหล็กเสียดสีกันดังสนั่น และเมื่อพวกเขาเปิดเข้าไป กลิ่นอับชื้นปะทะจมูกทันทีที่ประตูเปิดออก ภายในบ้านมืดสนิท ฝุ่นเกาะเต็มเฟอร์นิเจอร์ ทุกอย่างเหมือนถูกทิ้งร้าง เจ้าหน้าที่ใช้ไฟฉายส่องไปตามทางเดิน เสียงฝีเท้าเบาๆก้องสะท้อนในบ้านที่เงียบงัน พวกเขามุ่งตรงไปยังห้องน้ำ ประตูห้องน้ำอยู่สุดทางเดิน กลอนล็อกจากด้านนอกแน่นหนา เสียงหายใจของใครบางคนเล็ดลอดออกมาเบาๆหนูอยู่ในนั้นไหมเจ้าหน้าที่ถามเสียงเบา ไม่มีคำตอบมีแค่เสียงขยับตัวเล็กน้อย หนึ่งในเจ้าหน้าที่ค่อยๆแง้มกลอนออก ประตูเปิดช้าๆพร้อมเสียงดังเอียด แสงไฟฉายสาดเข้าไปภายในห้อง เด็กหญิงนั่งอยู่ในมุมมืดใต้ซิงค์น้ำ ดวงตาเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจ มือเล็กๆกำเสื้อไว้แน่น เธอผอมมากจนเห็นกระดูกชัด เสื้อผ้าหลวมกว่าตัว ริมฝีปากแห้งแตก ผิวหนังมีรอยฟกช้ำจางๆ เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปหา พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่เป็นไรแล้วหนูปลอดภัยแล้วนะ เด็กหญิงค่อยๆเอื้อมมือไป มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอมองหน้าทุกคนเหมือนไม่แน่ใจว่านี่คือความจริงหรือความฝัน หนึ่งในเจ้าหน้าที่ถอดเสื้อแจ็คเก็ตคลุมตัวเธอไว้ เธอกอดมันไว้แน่น น้ำตาค่อยๆไหลลงจากดวงตา พ่อหนูจะโกรธไหมเธอพูดเสียงแผ่ว ไม่มีใครตอบคำถามนั้นทันที ทุกคนแค่มองเธอด้วยแววตาเศร้า เสียงรถพยาบาลดังมาจากหน้าบ้าน ไฟกระพริบส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เธอหันไปมองแสงไฟนั้น เธอไม่เคยเห็นแสงแบบนี้มานาน เธอไม่เคยได้ยินเสียงผู้คนแบบนี้มานาน สำหรับเธอนี่อาจเป็นคืนแรกที่เธอได้เป็นอิสระอีกครั้ง พวกเขาพาเธอออกจากบ้าน ผ่านห้องโถงที่ว่างเปล่า ผ่านประตูที่เคยปิดเธอไว้ เธอสูดลมหายใจลึก อากาศภายนอกเย็นและสดชื่น ท้องฟ้ายังมืดแต่เธอรู้ว่าแสงเช้ากำลังจะมา ลมยามเช้าพัดเบาๆผ่านใบไม้ กลิ่นดินเปียกหลังฝนตกเมื่อคืนโชยมาตามสายลม เด็กหญิงเงยหน้ามองท้องฟ้า ครั้งแรกในรอบหลายวันที่เธอได้เห็นฟ้าแบบนี้ ดวงตาเธอยังเต็มไปด้วยความสงสัย แต่แววแห่งความหวังเริ่มปรากฏขึ้น เธอกอดเสื้อคลุมแน่นขณะเจ้าหน้าที่จูงมือเธอไปยังรถพยาบาล เจ้าหน้าที่พยาบาลคนหนึ่งนั่งข้างเธอ เขายื่นน้ำเปล่าให้ เธอรับไว้สองมืออย่างประหม่า เธอดื่มช้าๆเหมือนกลัวว่าน้ำจะหมดไป แล้วเธอก็กระซิบเบาๆ ขอบคุณค่ะ รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกจากบ้านสีฟ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนยังอยู่ตรวจสอบพื้นที่ บันทึกภาพเก็บหลักฐาน หน้าประตูห้องน้ำ มีรอยขีดเขียนด้วยเล็บ ชื่อของเธอกับคำว่าหนูยังอยู่ถูกเขียนไว้เบาๆหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่สังเกตเห็นเงียบไป หัวใจเขาหนักอึ้ง ภาพเล็กๆนี้บอกเรื่องราวมากกว่าคำพูดใดๆที่โรงพยาบาล เธอได้รับการดูแลอย่างดี ร่างกายอ่อนแรงแต่จิตใจเริ่มฟื้นขึ้น นักจิตวิทยาเด็กเข้ามาพูดคุย เธอฟังเงียบๆแล้วตอบด้วยเสียงแผ่ว หนูแค่อยากให้แม่กลับมา ประโยคนี้ทำให้ทุกคนในห้องเงียบไป ไม่มีใครกล้าถามต่อทันที เพียงแต่มองเธอด้วยความเข้าใจและอ่อนโยน คืนนั้นเธอนอนหลับบนเตียงนุ่ม ในห้องที่มีแสงสว่างอบอุ่น ไม่มีเสียงกลอนเหล็ก ไม่มีความเงียบที่น่ากลัว แต่ในความฝัน เธอยังคงได้ยินเสียงน้ำหยด เสียงจากความทรงจำที่ยังไม่ยอมจางหายไป และในเช้าวันถัดมา เสียงหนึ่งดังขึ้นนอกหน้าต่าง เสียงนกร้องเบาๆบนกิ่งไม้ เธอยิ้มเล็กๆ แม้ยังไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร แต่เธอรู้แล้วว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ละอองฝุ่นลอยล่องในอากาศ เด็กหญิงนั่งเงียบอยู่บนเตียง ในมือยังถือผ้าห่มไว้แน่น พยาบาลหญิงคนเดิมยิ้มให้อย่างอ่อนโยน วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมลูก เด็กหญิงนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า อะไรก็ได้ที่ไม่เย็นเหมือนน้ำในห้องนั้น คำตอบนั้นทำให้พยาบาลถึงกับสะอึก แต่เธอพยักหน้าช้าๆ แล้วลูบหัวเด็กหญิงเบาๆก่อนเดินออกจากห้อง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา มีเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มเข้ามาเยี่ยม ในมือถือแฟ้มเอกสารและใบหน้าจริงจัง หนึ่งในนั้นย่อตัวลงนั่งระดับสายตาเธอ เรามีข่าวบางอย่างนะลูก เธอพยักหน้าเบาๆ ทั้งที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด เราพบคุณพ่อของหนูแล้ว เขาอยู่ในห้องใต้ดินหลังบ้าน และดูเหมือนเขาไม่ได้ขังแค่หนูคนเดียว ดวงตาเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นเร็วขึ้น ฝ่ามือของเธอเริ่มเย็นเฉียบ แต่ไม่ต้องห่วงนะลูก เจ้าหน้าที่พูดต่อด้วยเสียงอ่อนลง ตอนนี้ไม่มีใครทำร้ายหนูได้อีกแล้ว เธอหันหน้าหนีหน้าต่าง สีหน้าสงสัยปนหวาดกลัว แล้วใครอยู่ในห้องใต้ดิน เจ้าหน้าที่มองกันเงียบๆก่อนหนึ่งในนั้นตอบ เราเชื่อว่าเป็นร่องรอยของใครบางคนที่เคยอยู่ที่นั่นก่อนหนู มีของเล่นเก่าๆ มีรองเท้าเด็กคู่หนึ่ง เสียงเครื่องปรับอากาศในห้องกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังคงอยู่ เด็กหญิงเงียบไป เหมือนเธอกำลังฟังเสียงบางอย่างจากความทรงจำ มันไม่ใช่เสียงในหัวหนูหรอกค่ะ เธอกระซิบ บางคืนหนูได้ยินเสียงคนร้องเบาๆจากใต้พื้น แต่พ่อบอกว่าหนูฝันไป เจ้าหน้าที่ต่างนิ่งอึ้ง หนึ่งในนั้นจดบันทึกอย่างเร่งรีบ อีกคนลุกขึ้นแล้วโทรศัพท์สั่งการด่วน บรรยากาศในห้องค่อยๆ เปลี่ยน แม้แสงแดดยังส่องอยู่ แต่ความหนาวจากคำพูดของเธอเหมือนแทรกเข้าทุกมุม และขณะเดียวกันนั้น ในห้องใต้ดินของบ้านสีฟ้า เจ้าหน้าที่อีกกลุ่มเริ่มขุดลึกลงใต้พื้นไม้เก่าๆ เสียงจอบกระทบกับสิ่งแข็งๆ เศษผ้าเด็กสีซีดๆโผล่ขึ้นจากดิน เสียงวิทยุเรียกกำลังเสริมดังขึ้นทันที ในโรงพยาบาล เด็กหญิงยังมองออกนอกหน้าต่าง นกร้องเสียงเดิมแต่วันนี้เธอไม่ยิ้ม มีบางอย่างกำลังถูกเปิดเผย บางอย่างที่เธอเองไม่เคยกล้าพูดออกมา ในใจเธอมีบางคำที่ไม่เคยพูด บางภาพที่ไม่เคยลืม แม้พวกเขาจะบอกว่าเธอปลอดภัยแล้ว แต่ในหัวใจเธอกลับยังไม่เชื่อ มือเล็กๆกำขอบผ้าห่มแน่น เสียงขุดดินเสียงวิทยุเสียงฝีเท้าในห้องใต้ดิน ล้วนดังก้องอยู่ในความทรงจำ เธอจำได้ว่าเคยได้ยินเสียงคนร้อง ไม่ใช่เสียงเดียวแต่เหมือนหลายเสียง บางครั้งเงียบบางครั้งแผ่วเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย วันหนึ่งพ่อเดินเข้ามาในห้องน้ำ ถือช้อนกับถ้วยข้าว แต่ไม่ได้พูดอะไรเลย เขาแค่วางไว้แล้วยืนมองเธอเงียบๆ แววตาของเขาไม่ใช่แววตาของคนเป็นพ่อ มันว่างเปล่าเย็นชาเหมือนกระจกที่ไม่มีเงาสะท้อน เธอพยายามถามถึงแม่ แต่เขาไม่ตอบ เขาเพียงพูดว่า หนูต้องเชื่อฟังพ่อไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนคนก่อนหน้า คำพูดนั้นวงเวียนอยู่ในหัวเธอทุกคืน จนวันนี้ที่เจ้าหน้าที่พูดถึงของเล่นเก่า และรองเท้าเด็กคู่นั้น เธอเริ่มรู้สึกหนาวแม้อากาศจะอบอุ่น ขนลุกซู่ทั้งแขน คำถามเดียวผุดขึ้นในใจ หนูไม่ใช่คนแรกใช่ไหม เจ้าหน้าที่หญิงที่นั่งอยู่ข้างเตียง มองหน้าเธอช้าๆ แล้วพูดเบาๆ ไม่ค่ะลูก หนูไม่ใช่คนแรก คำตอบนั้นหนักแน่น แต่พูดอย่างระวัง เพราะพวกเขาไม่อยากให้เธอกลัวมากกว่านี้ เธอหลับตาลง หยาดน้ำตาไหลลงข้างแก้มอย่างเงียบงัน มันไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่มันคือความเศร้าแทนคนก่อนหน้าที่ไม่มีโอกาสโทรออก ในเช้าวันต่อมา ทีวีในห้องรับรองของโรงพยาบาลเปิดอยู่ ข่าวใหญ่ขึ้นเป็นหัวเรื่องทันที พบร่างมนุษย์ใต้พื้นบ้านร้างในซอยท้ายหมู่บ้าน เด็กหญิงวัย8 ขวบโทรแจ้งเบาะแสด้วยตัวเอง พ่อเด็กถูกจับกุมในสภาพสติไม่สมบูรณ์ เจ้าหน้าที่รีบปิดทีวีเมื่อเห็นเธอกำลังเดินผ่าน แต่เธอได้ยินหมดแล้ว และเธอรู้ว่าเสียงเหล่านั้นในอดีต ไม่มีวันเงียบไปจริงๆ เพราะบางเสียง แม้จะไม่มีใครได้ยิน แต่มันจะอยู่ในใจคนที่รอดชีวิตไปตลอดชีวิต วันต่อมา เธอได้นั่งอยู่ในสวนเล็กๆหลังโรงพยาบาล ลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ แสงแดดอุ่นแต่ไม่แสบตา เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก พยายามฟังไม่ใช่เสียงร้องเก่าในหัว แต่เป็นเสียงของปัจจุบัน เสียงเด็กคนอื่นหัวเราะไกลๆ เสียงใบไม้ไหวตามแรงลม เสียงชีวิตที่ค่อยๆกลับมา นักจิตวิทยาเดินมานั่งข้างเธอ หญิงวัยกลางคนใบหน้าใจดี ไม่มีสมุดไม่มีปากกา มีแค่คำถามสั้นๆ วันนี้หนูรู้สึกอย่างไร เด็กหญิงนิ่งคิด คำถามนั้นไม่ง่ายเลย แต่เธอพยายามหาคำตอบ มันเหมือนหนูตื่นมาอยู่ในที่ที่ไม่ต้องกลัวตลอดเวลา แต่ในใจก็ยังมีอะไรเย็นๆอยู่ตลอด หญิงคนนั้นพยักหน้า แล้วพูดเบาๆ สิ่งที่หนูรู้สึกมันไม่ผิดเลยลูก มันต้องใช้เวลาแต่หนูไม่ต้องเดินคนเดียวอีกแล้วนะ คำพูดนั้นเหมือนปลอบใจ แต่ก็เหมือนสัญญา สัญญาว่าเธอจะไม่ถูกลืมไม่เหมือนเด็กคนก่อนหน้า หลังจากนั้นไม่นาน สื่อเริ่มลดความสนใจ ข่าวเรื่องบ้านสีฟ้าเงียบลง กลายเป็นเพียงอีกหนึ่งเรื่องในแฟ้มคดี แต่สำหรับเธอ มันไม่ใช่แค่ข่าว มันคือรอยลึกในใจที่แม้ใครไม่เห็น เธอก็ยังรู้สึกได้ทุกวัน วันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่งมาหาเธอที่โรงพยาบาล หญิงสาวในชุดเรียบง่ายใบหน้าอ่อนโยน เธอถือกล่องไม้เล็กๆติดมือมา สวัสดีลูกหญิงคนนั้นพูดอย่างระมัดระวัง พี่ชื่อแพรวเป็นนักสังคมสงเคราะห์ วันนี้พี่มีอะไรบางอย่างจะให้หนู เธอส่งกล่องไม้นั้นให้ เด็กหญิงรับมาอย่างช้าๆ เปิดฝาออกเบาๆ ในนั้นมีตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่ง มันดูเก่าแต่สะอาด เธอมองมันอยู่นานก่อนพูดว่า หนูเคยมีตุ๊กตาคล้ายๆแบบนี้ แพรวยิ้ม ใช่ค่ะพี่ที่มันมาจากบ้านหลังนั้น เราทำความสะอาดแล้วมันอยู่รอดเหมือนหนู เด็กหญิงกอดตุ๊กตาแน่น ครั้งนี้เธอไม่ร้องไห้ แต่เธอก็ไม่ยิ้ม เพราะเธอรู้ บางรอยแผลไม่ได้หายด้วยรอยยิ้ม แต่มันหายด้วยการไม่ต้องซ่อนมันอีกต่อไป เด็กหญิงยังคงนั่งเงียบ อ้อมแขนเล็กๆกอดตุ๊กตาไว้แน่น สายตาจ้องมองไปยังดอกไม้ที่ปลิวตามลม ราวกับกำลังคุยกับมันในใจ แพรวยังคงนั่งข้างๆไม่พูดมาก เพียงเฝ้ารอ ให้เด็กหญิงเป็นคนเริ่มบทสนทนา หลังจากเงียบไปนาน เด็กหญิงเอ่ยขึ้นเบาๆ พี่แพรวพ่อเคยเป็นคนดีไหมคะ คำถามนั้นทำให้แพรวชะงัก เธอหายใจเข้าช้าๆก่อนตอบ เขาเคยเป็นพ่อคนหนึ่งค่ะแต่บางคนก็หลงทางจนลืมว่าเคยรักใคร เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆไม่ได้ร้องไห้ แค่จ้องตาตุ๊กตาเหมือนพยายามเข้าใจโลก แพรวาล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบซองจดหมายเล็กๆออกมา วันนี้มีอีกเรื่องที่พี่ต้องบอกหนูนะคะ มีครอบครัวหนึ่งยื่นความจำนงขออุปการะหนูอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเขาเคยทำงานช่วยเหลือเด็กในโครงการพิเศษ และพวกเขารู้เรื่องของหนูทั้งหมดแต่ก็ยังอยากรับหนูไปอยู่ด้วย เด็กหญิงนิ่งไป หัวใจเธอเต้นแรง เธอไม่แน่ใจว่าควรดีใจหรือกลัว หนูจะต้องเปลี่ยนนามสกุลไหมคะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แพรวยิ้มบางๆไม่จำเป็นค่ะถ้าหนูยังอยากเก็บมันไว้ แต่นามสกุลใหม่ก็จะมีความหมายใหม่เหมือนกัน เด็กหญิงหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง เหมือนทุกครั้งที่ต้องเผชิญอะไรใหม่ๆพวกเขาใจดีไหมคะ ใจดีมากค่ะ พวกเขาไม่อยากแทนที่ใครพวกเขาแค่อยากเป็นใครบางคนที่อยู่ข้างหนู แสงแดดเริ่มอ่อนลง เงาไม้เริ่มยาว เด็กหญิงลุกขึ้นช้าๆพร้อมตุ๊กตาในมือ เธอไม่ได้พูดอะไรอีก แต่ในแววตานั้น ไม่มีความว่างเปล่าแบบวันแรกอีกแล้ว เธอกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกใหม่ โลกที่แม้ยังมีเงา แต่ก็มีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้า และครั้งนี้ เธอไม่ได้เดินคนเดียว1 สัปดาห์ผ่านไป รถคันเล็กๆสีขาวจอดอยู่หน้าบ้านไม้2 ชั้น ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่และสนามหญ้าเขียวสด เด็กหญิงก้าวลงจากรถ ในมือยังถือกระเป๋าเล็กๆและตุ๊กตาผ้าที่เธอไม่เคยปล่อย สายตาเธอมองบ้านหลังใหม่นั้นอย่างระแวดระวัง ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะเธอไม่เคยรู้จักคำว่าบ้านจริงๆมาก่อน ประตูหน้าบ้านเปิดออก ชายหญิงคู่หนึ่งเดินออกมาพร้อมรอยยิ้ม ทั้งคู่แต่งตัวเรียบง่ายสวมเสื้อผ้าสีอ่อน มีบางอย่างในแววตาอบอุ่นและไม่เร่งเร้า หญิงคนนั้นย่อตัวลง เปิดอ้อมแขนเบาๆแล้วพูด สวัสดีเจ้าเราชื่อพิมพ์นะลูกเรียกแม่พิมพ์ก็ได้ถ้าหนูอยากเรียก เด็กหญิงยืนนิ่ง มือกำสายตุ๊กตาแน่น แต่ดวงตาเธอมองเข้าไปในแววตาของผู้หญิงตรงหน้า เหมือนกำลังมองหาความจริงใจและเธอพบมัน สวัสดีค่ะ เสียงเธอเบาแต่มั่นคง จากนั้นพ่อบุญธรรมก็เดินเข้ามาใกล้ พ่อชื่อนนท์นะพ่อไม่เก่งพูดแต่เก่งทำอาหาร หนูชอบกินอะไรเดี๋ยวบอกพ่อได้เลย เด็กหญิงเงยหน้ามองเขา แล้วตอบทันที อะไรก็ได้ที่อุ่นๆ ทั้งสองยิ้ม และพาเธอเดินเข้าไปในบ้าน บ้านที่ไม่มีกลอนล็อกจากด้านนอก บ้านที่มีหน้าต่างบานใหญ่ให้แสงแดดส่องถึง ในห้องนอนของเธอ มีผ้าห่มสีชมพูตุ๊กตาตัวใหม่วางอยู่ข้างหมอน แต่เธอยังคงกอดตุ๊กตาตัวเดิมไว้แน่น เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เคยอยู่กับเธอในความมืด ก่อนเข้านอน แม่พิมพ์เดินเข้ามาห่มผ้าให้เธอ แล้วพูดเบาๆ ถ้าฝันร้ายหนูเรียกแม่ได้นะ แม่จะรีบมา เด็กหญิงมองหน้าเธอ ไม่ได้ตอบ แต่ในดวงตานั้นมีประกายใหม่ปรากฏขึ้น คืนนั้น เธอนอนหลับลงช้าๆ ไม่มีเสียงหยดน้ำ ไม่มีเงาในมุมมืด มีเพียงเสียงจักจั่นไกลๆ กับเสียงหัวใจเล็กๆ ที่เริ่มเชื่อว่าความปลอดภัยมีอยู่จริง และวันพรุ่งนี้ จะไม่ใช่การนับวันอยู่ในความกลัว แต่เป็นการเริ่มนับวันแรกของชีวิตใหม่อย่างแท้จริง เช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนลอดผ่านม่านหน้าต่าง เสียงนกร้องแผ่วเบาแทนเสียงฝนที่เคยได้ยินในห้องน้ำ เด็กหญิงลืมตาขึ้นช้าๆ เธอใช้เวลาสักพักในการจดจำว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วเธอก็ได้ยินเสียงที่ไม่คุ้น แต่ทำให้รู้สึกอุ่นใจ เสียงจานช้อนกระทบกันเบาๆ กลิ่นข้าวต้มลอยมาแตะจมูก เธอลุกขึ้นกอดตุ๊กตาไว้แน่นแล้วเดินตามกลิ่นนั้นไป ในห้องครัว พ่อนนท์กำลังคนหม้อข้าวต้มอยู่ แม่พิมพ์นั่งเตรียมถ้วยเล็กๆสำหรับเด็ก เมื่อเห็นเธอเดินเข้ามา ทั้งคู่ก็ยิ้มให้ทันที ตื่นแล้วเหรอลูกหิวไหม พ่อนนท์ถามพร้อมตักข้าวต้มใส่ถ้วย เธอนั่งลงที่โต๊ะ มองอาหารตรงหน้า แล้วพูดเบาๆ ว่า กลิ่นเหมือนตอนแม่ยังอยู่ แม่พิมพ์หยุดมือเล็กน้อย เธอไม่พูดอะไร แต่เอื้อมมือไปจับมือเล็กๆของเด็กหญิงไว้เบาๆ หลังอาหารเช้า แม่พิมพ์พาเธอไปโรงเรียนแห่งใหม่ โรงเรียนเล็กๆใต้ร่มไม้มีเสียงหัวเราะของเด็กๆลอยออกมาจากสนาม เมื่อถึงหน้าประตู เธอก้าวลงจากรถช้าๆ มือน้อยยังไม่ยอมปล่อยตุ๊กตา แม่พิมพ์นั่งลงข้างเธอ ถ้าวันนี้ไม่อยากเข้าเรียนก็ไม่เป็นไรนะลูก แต่ถ้าอยากลองเราจะอยู่รอข้างนอกจนหมดวัน เด็กหญิงพยักหน้า หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว เธอเดินเข้าไปช้าๆ มีเด็กคนหนึ่งโบกมือให้จากหน้าต่างห้องเรียน ครูสาวคนหนึ่งยิ้มและย่อตัวทักทาย สวัสดีจ้าหนูชื่ออะไรเอ่ย เธอลังเลแต่ก็ตอบเบาๆ หนูชื่อฟ้า ชื่อที่แม่ตั้งไว้ในวันที่เธอเกิด ชื่อที่เคยไร้ความหมายในที่มืด แต่วันนี้มันเริ่มมีแสง ครูพยักหน้า ชื่อพระจังเลยเหมือนท้องฟ้าในวันนี้เลยเนอะ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น มองฟ้าสีฟ้าอ่อนที่ไม่มีเมฆ แล้วก็เผลอยิ้มออกมาเล็กๆ มันไม่ใช่รอยยิ้มกว้าง แต่มันคือรอยยิ้มแรก นับตั้งแต่เธอถูกปลดปล่อยจากความเงียบงันในห้องน้ำ และใครจะรู้ บางทีท้องฟ้าของเธออาจกำลังเริ่มเปิดออกทีละนิด เพื่อให้แสงใหม่เข้ามา โดยที่เธอไม่ต้องหลบอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไป ฟ้าค่อยๆเรียนรู้ที่จะเชื่อใจ เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นในวันใหม่ และเธอได้พบว่าโลกนี้ไม่ได้มืดเสมอไป ในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสนามโรงเรียน ตุ๊กตาผ้าตัวเก่ายังคงอยู่ในอ้อมแขน แต่คราวนี้มันไม่ใช่เพียงที่ปลอบใจ เธอมองไปรอบๆ เห็นเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริงครั้งแรกในชีวิต ฟ้าหายใจลึกๆ พร้อมส่งรอยยิ้มที่มั่นคงออกมา เธอรู้แล้วว่าแม้ในความมืดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างรออยู่เสมอ และวันนี้ ฟ้าจะเลือกเดินไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และความหวังที่ไม่เคยจาง เรื่องราวของเด็กหญิงผู้รอดชีวิต จะกลายเป็นบทเพลงแห่งชีวิต ที่เล่าขานถึงความกล้าหาญและพลังของความรักที่ไม่มีวันหมดไป จบบริบูรณ์